Five little ducks went out one day over the hill and far away.
Say hello to everyone. สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ teacher ให้เด็กๆฟังเพลง Five Little Duck ใช่ไหมคะ ที่เด็กเป็ดเป็ดออกไปเที่ยวใช่ไหมคะ แล้วก็กลับมาทีละหายไปทีละตัวทีละตัว จากเพลงนี้ teacher ก็เลยขยายคำภาษาอังกฤษให้เด็กๆเห็นว่าจากเป็ด duck นะคะ มาเป็นลูกเป็ดก็ใส่ little little มีหน้าที่เป็น adjective คำคุณศัพท์ก็เป็น little duck อยู่ข้างหน้าคำนามนะคะ พอลูกเป็ดได้ little duck แล้ว ทีนี้ลูกเป็ดกี่ตัวก็คือเอาตัวเลขมาไว้ข้างหน้าอีกขยายคำเล่นคำไปเรื่อยๆ ก็เป็น five little duck จาก five little duck ลูกเป็ด 5 ตัว teacher ก็เลยเอามาถึงในห้องเรียนของเรา เช่น มีนักเรียนหญิง นักเรียนหญิง เราตอนนี้เราใช้คำว่าเด็กผู้หญิงก่อน girl ใช่ไหมคะ แล้วก็มาเป็นเด็กผู้หญิงน่ารัก ก็เอาคำว่า pretty pretty มีหน้าที่เป็นคำคุณศัพท์ขยายคำนามเป็น pretty girl นะคะแล้วทีนี้เด็กผู้หญิงห้องเราวันนี้มา 19 คนก็เป็น 19 pretty girl นะคะ ก็จะเล่นคำแบบนี้นะคะ เดี๋ยวก็ลองฝึกกันหลาย ๆคำขยายคำออกไปเรื่อยๆ เราก็จะเห็นวลีของภาษาอังกฤษมากขึ้นค่ะ บ๊ายบาย.